ครับสวัสดีครับมื้อนี้กับพ้อกันอีกคือเก่าครับกับยามมื้อเช้าวันศุกร์ครับมื้อนี้ กับบรรยากาศเย็นๆยามมื้อเช้า ฝนตกแห้งครับเมื่อคืนนี้ทั้งพี่ มันก็เลยเป็นเย็นๆจักหน่อยฟ้าครึ้มเนาะ กะมื้อนี้มากับแม่แพนด้าครับมื้อนี้ แม่พ้นไปหาอีกโคกหนึงมาสั่น แต่ว่าเราย่างมาทั้งพี่ละไปพายเบิ่งน้ำลาวอยู่ ครับ หามาได้โดนเติบแล้วครับมื้อนี้บ่หลายปานใดแต่ว่าก็เป็นไข่ขึ้นมื้อนี้ เดี๋ยวให้เบิ่งในกระตาเนาะ นี่ครับเบิ่งในกระตานี่ พี่ พ่นเป็นไข่ครับบ่หลายปานใดเห็ดดินเห็ดระโงก ระโงกเหลืองครับพ่นเป็นไข่ นี่ครับนะบ่แม่นแม่นบ่อันนั้นก็แม่นครับแม่นอีหลีจ้ะพ่นเป็นไข่ขาวๆนะครับ พอดีพ่อกระเทือนครับคันสิเอาก็ จักเอาไปหยังนะมันก็พ่อกระเทือนคือว่ามันน้อยโพด นี่ครับเดี๋ยวก็สิเบิ่งคลิปไล่มาตั้งแต่ เมื่อคืนนี้เนาะก็ไล่มาเรื่อยๆ ก็ไปเบิ่งกันเลยครับ หลายเมื่อคืนยังหลายครับให้ไข่มันหลาย พอดีพ่อกระเทือนคือว่านั่นแหละไข่มันขาวลากอยู่เมื่อคืนนี่ นี่แหละครับ ให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะกับบรรยากาศ เห็นเลย ไข่เห็ด สีหยังเนาะนี่ สีเหลืองอยู่ สีเหลืองสีขาวครับ เดี๋ยว ว่าสีเหลืองไข่ใหญ่มั้ย เห็ดระโงกขาวครับสองไข่ นี่ สองไข่เพราะเป็นไข่ขึ้น นี่มองนี่แหละ ทั้งพี่มองนี่ ได้สองไข่ครับอยู่นี่ นี่หามาได้จะข้าวหนึ่งแหละย่างมาแต่เทียงนี่ แต่เห็ดระโงกเหลืองความเป็นไข่ครับ หาหกไข่ ขึ้นมา <laughs> เพิ่มเป็นไข่เดี๋ยวปาดตีนออกก่อนครับอันนี้ นี่ครับเห็นอีกแล้วครับ อันนี้เป็น นี่อยู่ใต้ใบตองไม้เนาะ นี่ให้เบิ่ง เห็ดระโงกขาวครับอันนี้นี่ ตรงนี้ นี่ครับดอกสีขาวๆ นี่เห็ดระโงกขาวกินคือกินพร้อม สองไข่ครับมองนี่ พี่อยู่แจพี่ไข่หนึ่ง มันเคยเกิดครับ มันเคยได้ นี่อันหนึ่ง สองไข่ครับมองนี่ มันออกรอบแรกมันก็ได้อยู่นี่ละ มันก็ขาวมันแม่นครับ นี่ นี่เบิ่งในกระตาอีกเนาะ นี่ละ เห็ดระโงกเหลืองหน่อยเห็ดระโงกขาว เกลือขี้ดินออกหลอกครับ มันฝนตกเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งจักหน่อย เห็ดก็เกิดน้ำฝน เดี๋ยวสองไข่อยู่นี่ไข่ใหญ่จักหน่อยอยู่ เดี๋ยวปาดตีนก่อนครับ เดี๋ยวให้เบิ่งอีกเนาะ
จังสี่แน่แน่
โอ้พี่ครับ เบิ่งแม่แพนด้าได้
สิบ่สิได้มาจังสี่บ่ ลมลุกคลุกคลานอยู่
โอ้ยเบิ่งแน่พุ่นนะ
<laughs> ติดเต้าด้วยนี่
พวม ออกจากไข่ใหม่ๆครับ นี่ โอ้ ตะสวรรค์แดนี่
พุ่นมาแตะปุ่น
พี่
เก็บมาแตะปุ่นที่เห็ดมูล
บ่
ใหญ่มาก
แม่นแล้วบ่แม่นว่ะ
ยัก
แม่นลอยย่างเหยียบแล้วบ่ย่างไกลมาหันไหม
<laughs> เห็นว่า อย่าย่างแห้งนะประมาณนี้
โอ้ โอ้ หวยแม่งยังมาจับกล่องเนาะบัดนี้
ไง ของ
นะครับ
เป่า ออกนี่สิออกกล้องก่อนเห็ดเข้าไป
ผลแม่นแม่นแม่นอยู่เด้ขาวๆ
ไข่มันบ่ไข่มันเพิ่น
พุ่นไข่มัน นี่ครับโอ้ย ได้พี่น้องเบิ่งแล้วบัดนี้ พุ่นถ้าพุ่นกับแม่น ขี่ข้างล่างกับแม่นน้องแดง นี่ขาวๆนี่
มันพวกออกไปจ้ะ มีไว้เธอมามื้อน่ะ
มันจักอยู่บังใดแล้ว
เฮ้ยใจย่างมันนี่
<laughs> ก็อยู่จื้อดอกมันอยู่เทิงโฮมพอกกันมาหั่น โอ้ยเบิ่ง
ว่ามื้อหน้าย่านบ่ได้มา มาหาเบิ่งอีก
มาข้างล่างเลยก้อนหิน
ไป
ข้างล่างเห็นไหมทางพี่ข้างพี่ โอ้ยเดี๋ยวสิขึ้นให้เบิ่งอีก
โอ้ยมาทางนี้
หมูมันอยู่เทิงอีกครับ
เฮ้ยมันหน่อยคักแฮง
เห็นไหม
มันขึ้นไปเทิงพุ่น
โอ้ยเป็นตาสะอ่อนครับอันนี้
มันขึ้นไปเทิงพุ่นมันขึ้นไปเทิงพุ่น
นี่เบิ่งนะ
มาทางนี้บ่
อันนี้เก็บไว้ละ
พุ่นเด้เกิดไปฮอดพุ่นเด้เลย
พี่
ดอกมันเล่น
โอ้ ครับ คอยย่างก่อน
ไข่หน่อยมันสิ
นี่เบิ่ง โอ้ยมันเกิดขึ้นมาพี่ครับ เห็นไหม แม่พันดามาแถวนี้
เก็บได้อยู่หันซี่ไข่ เฮ็ดออกมือไงเนาะ สมผล
หมูใหญ่ครับสุดนี้ พูดนะ มันเป็นเศร้าบนหมูนี่
เป็นเจ้าอยู่
โอ้ ปีนี้หัวจะได้หมูใหญ่แล้วครับ
มันก็เห็นหมูใหญ่เท่าแรกนี่ ในปีนี้
นี่เบิ้ง ออกมาตี 4แล้วครับตอนนี้ออกมาตี 3กว่าๆ เทิงหวีไต่ใบตองครับเบิ้งดีนะครับ
ว่ามืออื่นนี่สิอัน เฮ็ดสิออกจากไข่หลายคัก
เบิ้งนี่ครับได้หมูเดียวได้นี่ อันเหลืองๆในตานี่ หมูเดียวครับนี่โอ้ย ตะสะออนแท้
มันต้องมีบริเวณ
คนในคนบ่มีป่ะ
ขุดบานไปเลย
เป็นดอกบานดอกหนึ่งครับเทิงๆโอ้ยแต่สะอ่อนเนาะเดี๋ยว
ปล่อยอีกจักหมู่จักทีกับ
พอจากหมูไปทายเบิ่งครับแม่พันดาได้ เบิ่งในตาอีกรอบเนาะ โอ้สะอ่อนครับ <laughs> ดอนนี้มันดอนหญ้าเพกน้อยๆนี่เบิ่ง หมู่เดียวเด้นี่ เบิ่งหมู่เดียว โอ้ย
ถ้ามันไม่นะ
นะครับเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งเนาะถ้าเห็นอีกเดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีกโอ้นี่ครับเจ้าของก็เห็นแล้ว นี่ เห็ดระโงกเหลืองนะครับ นี่ สีเหลืองนี่ปาดเบิ่งเลยปาดเบิ่งหัวเลย นี่ครับเหลืองเหลือง เหลือง นี่ครับมันเกิดขึ้นไปพุ่น เดี๋ยวสิ แมนบ่ได้นี่โอ้แมนทีลีครับ <laughs> ครับเดี๋ยวปัด เดี๋ยวจกเอาหลายๆจากปาดตีนเอาเทีเดียวครับ พี่เป็นไข่ออกมาพี่ครับ นี่ พี่กระแมน ปาด พี่ ผมเลียวเห็นมันขึ้นมาพี่ ขาวๆมาพี่ครับแมนแมนตัวนี้ โอ้ อันนี้ก็มูใหญ่เติบอยู่ ใหญ่เติบอยู่เดียว พุ่นโอ้บ่แม่นห้อยปาดโอ้ห้อยปาดตีนเอาบางอย่างนี่ครับ โอ้มันเกิดมาพุ่น นี่ครับ แม่พันดาก็ได้อยู่เทิงพุ่น พุ่นแม่พันดาก็ได้กำลังเก็บไว้ได้พุ่นเทิงพุ่น นี่ครับ โอ้แต่สะอ่อนนะครับมันออกสุดนี่ หมูใหญ่อยู่ สี่หาดอกครับสี่หาไข่ย้อนอยู่ เดี๋ยวปาดตีนก่อนครับวันนี้ นี่ครับสองไข่ ย่างผมก็เอาอยู่หมองนี่ละ บ่เห็น <laughs> ตอนย่างกลับมายังเห็น น้ำพ่อเหลือได้บานครับนี่ สองไข่ผมไข่หนึ่งนี่ ไข่หนึ่งบนนี่ หาโยงคางกันว่าโอ้ย แต่พอดีเป็นไข่เนาะแต่ พอดีแซ่บแล้ววะแต่ว่าถ้าออกจากไข่มันก็สิงามกว่านี้จักหน่อย สร้างบ่เห็นออกจากไข่สึบลึบแน่เนาะ คือสิเป็นตาสะออนนี่แหละครับโน่น ผมมามันจะเป็นห้องนะมอง มันบานที่มาหลายบนนั่นล่ะเดี๋ยวปาดตีนก่อนครับ งั้นนั่นเดี๋ยวเห็นตะไคร่เลยได้นั่น นะครับเดี๋ยวปิดไฟไว้เห็นชัดๆเลยเนาะ โอ้ยครับตรงนี้คุณ ครับ มีอีกว่าล่ะ มีแต่ ครับให้เบิ่งชัดๆเลยก่อน นี่ แต่สะอ่อนครับพวกออกจากไข่ นี่ครับเบิ่งโอ้ย เก็บเอาก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวสิว่าค่าตัดสะอ่อนเอาอยู่หันแล้วสิว่า <laughs> ก็มันเป็นแต่สะอ่อนนี่ลีเนาะ ครับ เก็บออกก่อน นี่ครับ เก็บเอาเก็บเอาเดี๋ยวปาดตีน เดี๋ยวจังปาดตีนเอาเนาะ เดี๋ยวคอย ถ่ายเบิ่งพี่ พี่ครับ โอ้ยดอก เบิ่งครับ ดอกนี้แห้งใหญ่แห้ง คุณนะ นี่ให้เบิ่งสัดๆเลย พี่ มันมีมูลดีกว่า ครับมาทางพี่ โอ้ยก็เจ้าเหยียบไข่อัน มีมูลบ่ครับทางมาทางพี่ พี่ พี่ ครับ นี่แหละตรงหมองมันออก คุณไข่ ซี่จูมครับมึงงามๆโอ้เดี๋ยวปาดตีนก่อนครับ แต่สอนนี่ลีเห็นอีกทายเบิ่งอีกครับนี่ สิได้แล้วครับมันนี่ในกระตานี่ ได้มาซ้ำนี่แหละ ครับเดี๋ยวปาดตีนก่อนบัดนี้ นี่ครับพี่น้อง นี่ให้เบิ่ง มีตะไคร้เลยครับนี่ ไข่เห็ดระโงกเหลืองนี่นี่ พี่ ถ้ามันใหญ่จะแม่นสิเป็นตะสะออนครับตรงนี้ เบิ่ง นี่ สิปกไว้ดอกถ้ามันยัง เสียวแต่ซุ่มจังสีละครับ ต่อสิเอาอยู่ดอก
ยังจะตีนมัน
<laughs> สิปกไว้ซุ่มมันหน่อยโพดเนาะเดี๋ยวปกไว้
เห็นอยู่ดิ
คันใหญ่นี่สิตะสะออนครับ เดี๋ยวไปหาต่อไปเนาะ พู แม่พันดาก็ได้อยู่ทุกเรื่องพุ่น เดี๋ยวหาอีกครับหาอีกหาอีก นี่ครับสิให้เบิ่งหยังอยู่ในป่าเพกเนาะ โอเค เสร็จละ เดี๋ยวครับ โอ้ยไข่ เห็ดระโงกเหลืองนี่นี่ เบิ่งนี่เห็ดระโงกเหลืองผมว่าสีเหลืองนะแม่นอีหลี สีเหลืองครับนี่ นี่ดิ เก็บเอาครับเก็บเอา บ่ได้อยู่ใต้ดินบันไดครับนี่จุ่ม คนขี้กือก็มาเฝ้าแล้วผม 3 4 5ไข่ครับมองนี่ นี่สี่ไข่ กันดู นี่กันครับ ข้างนี้ตรงนี้อีกจ้ะ ครับไข่หน่อยก็ยังมีได้ เกิดอยู่ข้างโพนครับ มีอีกบ่ เอาเบิดแล้วละเบิ่ง หาหมองไม้นกเทือนมีอีกหมองไม้ ข้างๆกันครับเดี๋ยวสิเลาะเบิ่งข้างๆเทือนได้อีกปัดตีนกันครับวันนี้